ตอบคำถามอุปกรณ์ทำเบียร์ราคาเท่าไหร่นะครับต้องบอกกันว่าอุปกรณ์ในการทำเบียร์มีหลายแบบหลายราคามากๆนะครับเริ่มตั้งแต่ชุดสำหรับใช้ควบคู่กับอุปกรณ์ในครัวเรือนนะครับหลักๆในชุดก็จะมีวัตถุดิบถังหมักขวดสำหรับบรรจุเบียร์มาให้นะครับเราสามารถใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มาควบคู่ไปกับอุปกรณ์ที่มีอยู่ในครัวเรือนอยู่แล้วนะครับเช่นหม้อต้มเตาแก๊สเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับราคาชุดนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับแล้วแต่ขนาดนะครับสี่ลิตร สิบ ลิตร หรือ ยี่สิบ ลิตรนะครับต่อมาเป็นแบบชุดต้มเตาแก๊ส ยี่สิบ ลิตรนะครับผมเขาก็จะให้หม้อต้มถังหมักเข่งเบียร์ถัง ซี โอ ทู และอื่นๆมาครบเลยนะครับชุดนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับกระเถิบขึ้นมาอีกนิดนะครับก็จะเป็นชุดหม้อต้มไฟฟ้าทำเบียร์ ยี่สิบ ลิตรนะครับผมในชุดเขาจะเปลี่ยนหม้อต้มธรรมดาเป็นหม้อต้มไฟฟ้านะครับก็จะทำให้เราสามารถทำเบียร์ได้สะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับผมชุดนี้ราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับต่อมาเป็นเซตสุดท้ายใหญ่ขึ้นนะครับเป็นชุดหม้อต้มไฟฟ้าทำเบียร์ สี่สิบ ลิตรนะครับผมชุดนี้เขาก็จะให้หม้อต้มที่ขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับชุดนี้ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับสะดวกแบบไหนถนัดแบบไหนก็สามารถไปเลือกกันได้เลยผมแปะลิงก์ร้านที่เขาขายไว้ด้านล่างนะครับโอเคครับใครที่สนใจอยากทำเบียร์ไว้ดื่มเองที่บ้านตอนนี้ผมเปิดสอนอยู่นะครับที่ BORN TO BEER Academy นะครับผมก็จะเปิดทุกเดือนเดือนละครั้งนะครับรอบต่อไปจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเรียนแถวถนนสามัคคีนนทบุรีนะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาสมัครหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ